เป็นห่วงเรามีพี่ชายทหารดีอย่างนี้ เราดูแลกันได้
ตีนกูอยู่ไหนวะเอายัดปากมันเนี่ย
พี่จะยัดปากหนูทำไม หนูอะโอเค หนูไม่มาโอ้หนูไปฉี่หนูไปฉี่ก่อน ใครก็ได้พาฉันไปห้องน้ำทีเอาจิ๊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 
ไม่จะ
เดี๋ยวหนูมานะคะพี่
เดี๋ยว
พี่พี่มิตร
ก๊อฟขา
โอ้โหถือถือกล้องหน่อย
หนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เดี๋ยวกูพาไป
อืม
เดี๋ยวกูพาไปเอง
ทำไมกล้องมันไหวอ่ะ
แบบเดี๋ยวหายเปียกห้องน้ำก่อนลุกขึ้น
มึงไม่
ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อย
เออแต่พี่ดูแลเอง
ไอ้ก๊อฟเราเรามาคุยกันดีกว่า
เออ
อะไรว่าเปิดเปิดใจชีวิต
ทำไมอ้วนมีสองคนเนี่ย
เปิดใจชีวิต
เออ
เปิดใจให้การ์ตูน
อะไรนะอืมชอบการ์ตูนเหรอ
เดี๋ยวหนูมาดูแลพี่กอบเอง
ฮะ
โอเคไหมหนูเข้าห้องน้ำก่อนพี่กอบคือพี่ชายของหนู
อะไรนะมึง มึง มึงมึงชอบการ์ตูนเหรอ
ตูนการ์ตูน
การ์ตูนอย่างเดียวเลย
ตูนเดียวเลย
เขามีผัวนะ
ไม่สน
อ๋อไม่สนด้วย เย้เค ครับทำไมทำไมไม่สนอ่ะ
ไม่รู้กูไม่สน
เออเราเอาการ์ตูนใช่ไหมเราไม่เอาหัวเอาผัวเขาใช่ไหม
มันไม่ใช่กูรักเหมือนน้องการ์ตูน
อะไรวะ
รักรักเหมือนน้องเลยรักเหมือนจะเอา
รักเหมือนน้อง
ไอ้พูดใหม่ เราอยู่แค่สองคน
กูรักเหมือนน้องเนี่ยรักกันเอา
น้องไหนน้องเอาได้ไหม
น้องเอาไม่ได้ดิ
เอ้ยใช่เปล่า
น้องอะเอาไม่ได้น้องกูรักกูหัวใจ
ไอ้สัส ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
กูรักเหมือนน้องไง
น้องแบบไหนเอาได้ไหม
น้องเอาไม่ได้อะ
เฮ้ยมึงเมื่อก่อนมึงไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
อืม
ฮะอะไร
อืม ไม่ใช่
เมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมึงเป็นมึงเป็นคนไงนะ
เป็นคน
ไหน
ไม่รู้
นี่
ฮะ
กูไม่รู้
พี่ชายหนูหนูแน่หนูดูแล
เมื่อก่อนมึงเป็นคนไง โอ้ยซอฟตีน
คน
หอมป่ะหอมป่ะ
หนู
ก่อนกูเป็น
แลหนูดูแลเองพี่ชายทุกคนหนูรักหมดหนู
เป็น
ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งไม่ว่าเราจะทำงาน
ปวดหัว เอ่อ พาราเซตามอลหน่อยครับ
อย่างนั้น
พารา
แค่ไหนเราก็รักกันเสมอ
อะไร
นอนนอนนอนลง
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ ชอบเลยอ่ะท่าเนี้ย
พี่กอฟช่วยหนูด้วยมันทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวพี่จะกระทืบมันเอง
อืม นี่
โอเคพี่เราไปสู้ด้วยกั
คำพูด
น <laughs> ไม่มีใครสู้กูกับพี่ก๊อฟได้หรอก
นอนนอน นอนนอนลงนอนลง
มึงพูดมากจังวะ
นี่พี่ฟังหนูนะ หนูนะเป็นน้องสาวพี่หนูต้องด้วยไอ้นี่ก็เหยียบกูจังเลยนะกูต่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นรู้จักหัวผู้ใหญ่ซะแล้ว
เออนอนนอนนอนดินอนนอน
นอน
เออ
อันนั้น
ลองหมุนลอง
เออ เออนอนนอนนอน
นอนดิ
เออนอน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  เออ
นอน
สวัสดี
นอน
ปีใหม่ไทยนี
เออนอนน้อนนอน
กูรู้
สวัสดีคนเราสุขี
นอนนอน นอน เอ้ยน้องนอนไว้
ทุกคนต่างมีความสุขใช่ไหม
เออ
นอน
ที่มาปีใหม่กันนี้
ใช่ใช่ใช่
ชื่อพี่ก๊อฟก็กลับมาจากทหารนี่หนูเพื่อแบบมาเลี้ยงพี่โดยตรงเลยนะเนี่ยไม่มีใครคิดเลี้ยงพี่ละ
เออนอนนอนนอน ไอ้สัส
นอกจากหน
อยากูอยากให้เห็นคลิปนี้จริงๆเลย
เฮ้ยมึงสุดยอด
ใช่ไหมเออพี่เราสองคนน่ะนะเราเป็นพี่น้องกันแต่ถ้าพี่จะจอบการ์ตูนนะเดี๋ยวหนูจีบให้การ์ตูนก็คือน้องสาว
เออ เออ โอ้โหผมเปื้อนหน้าผมเปื้อนหน้า ผมเปื้อนหน้า
ยอด
พี่หนูคนหนึ่ง
เออ จะจีบ
ยอดเลยมึงสุดยอดเลย
ตกลงตกลงคิดตกลงคิดกับการ์ตูนไงนะ
ไก่ย่างถูกเผา
ตกลงเราคิดกับตูกับ
ไอ้นี่ไงเห็น
เนี่ยลุกขึ้นมา
การ์ตูนไง
นาน
เลยพาไปฉี่หน่อยเร็ว
การ์ตูนนะ
เป็นน้องน้องเลย
ไม่ไปเองค่ะ
น้องสาวกู
คือแบบไม่จะ
อ๋อ
การ์ตูนมีเรื่องกูจะยกทั้งกองทัพไปกับถล่มมัน
ดูแลพี่ชาย ไปเลยไป จะดูแลพี่ชายไปเข้าห้องน้ำเองเลยไป
นี่ สุดๆอะ
มาดูมาดูกัน
ไป มึงไม่เมา มึงไปเอง
เออลุกลุกไปลุกไป
จำไว้
เออลุกไป
พัน
จำไม่
สองห้าเก้ามีสามพันแปดคน
จะดูแลพี่ชาย เธอน่ะไปทำไมแสงมีสี่คนน่ะ
ไอ้แสง
แสงมีนะ
แสงมีญาติเป็นนารูโตะเหมือนพี่ไง
พี่มิกก็มีสี่คนพี่ก๊อฟมีคนเดียวไม่
เออ ใช่ เออ ก็มีคนเดียววะ
ฉันบอกให้ไปก็คือไป
เดี๋ยว
ฉันไม่รักเธอแล้ว
โดนยำกูมีคนเดียว
ทำไมเธอต้องทำร้ายฉันแบบนี้ในความรักที่ผ่านมา
มึงเงียบปากไปไอ้เหี้ย
ดราม่า ดูหนังเกาหลีบ้างไหมเนี่ย
พี่ พี่เคยดูหนังเกาหลีไหมเรื่องซีรีส์คาโนฮอตโตมันมีนะไอ้แฉมันเปิดให้ดูบ่อยๆคือเรื่อง
เอออย่างนั้นแหละ กำลังดีเลย
ซีรีส์คาโตใช่ไหมพี่ได้ซื้อมามาเล่นไหมไอ้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
คาโตคาโตอย่ามายุ่งกับกู
เออ ใช่ใช่ใช่
ข้าจะกัด
กำลังดีเลยกำลังดีเลย
ข้าจะกัดเจ้าฮ่าฮ่า
กำลังดี
สับประหลาดสับประหลาด
ไม่อะไรกัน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  ตก
สับประหลาดสับประหลาดมาใครก็ได้ช่วยข้าด้วยเอา
โอ้ย
ข้าโดนข้าโดน
โอ้ย โอ้ย
ข้าโดนเข็มแทง
ไอ้เหี้ยไอ้แสนเมียมึงเมาน่ะเมียมึงเมา
ไม่ได้ พี่ก๊อฟหนูบอกแล้วหนูจะดูแลพี่เดี๋ยวหนูดูแลพี่เองไม่มีใครดูแลพี่ได้นอกจากหนู
เดี๋ยวโป๊ดีกว่าเฮีย
มึงเมา
อย่ามายุ่งกับกู
มึงเมา
มึง พอมึงอยากตายใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ย้ายไฟล์ก่อน
ไม่ไป
มึงเมานะมึง